นี่ก็มาฮอดนะครับบ้าน FC เฮานะครับบ้าน FC เก่าเฮานะครับ หลายคันแล้วนะครับ อันนี้ที่เป็นสีเขียว มีสีน้ำเงินไปเหรอไอ้มีเลยเนาะบ้านนี้เนาะ
บ่ครับ บ้านน้องบ่มีอันซุ่มรถ36 บ่ทันมีสีน้ำเงิน
เออ ครับแล้วก็ สีดำก็มีแล้วสีส้มนะครับคันนี้ที่เป็นคันแรกนะครับ สีเขียวเหนียวซับนะครับ เกือบ200โลพี่น้องกว่าสิมาฮอดบ่ายโมงครึ่งพอดีเลย
ขึ้นรอแต่เนาะเนาะสีเนาะ
ครับนี่ ไว้เฮ็ดเสร็จแล้วเขาจะเบิ่งแบ่ง อันนี้เป็น36นะครับ36แรง
สีถึกใจ
แยกระบบก็บอก control ใหม่เบิดทุกอย่างนะครับ
ใจอยู่ดอก
เนี่ยบ้านเราอยู่หลังวัดนี่แหละครับพี่น้องอยากมาเบิ่งอีกหลายคันนะครับขอมาเบิ่งได้บ้านโนนเดือนะครับ เลยวัดป่าบ้านตาดมาบ่ไกลดอกนะครับ วัดป่าบ้านตาดก็มีอยู่คันหนึ่งบ่ครับหมู่บ้านนั้น จำได้นะครับว่ามีคันหนึ่งนะครับ
มึงจะมาเห็นขวดอีกละ
เออ <laughs> เป็นสีเขียวนะครับ บ้านนี้ก็ติดหลายคันแล้วอีหลีนะครับเดี๋ยวก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ อุดร
ของมันเศรษฐี
เมื่อคืนก็ทาง สว่างเลาะๆสว่าง อำเภอบ้านม่วงก็โทรไปถามจอห์นเดียนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้สั่งดอก นะครับ ออกจากนี้ครับพุ่นแล้วครับพี่น้องพ้อกันอยู่พิษณุโลกกับเพชรบูรณ์เลยนะครับ น่าจะเป็นมือฮื้อมือไปอีก หาเครื่องนะครับที่มีเพชรบูรณ์ชนแดนแล้วก็พิษณุโลก วัดโบสถ์วังทอง เนินมะปรางนะครับ แล้วก็ชนแดนน่าจะสองคันนะครับ แล้วก็ ไปพิษณุโลกก็เป็น สิเป็นวังทองแล้วก็เนินมะปรางนะครับ หลายรุ่นพร้อมนะครับหาเครื่อง จังสิลงกลับมาภาคอีสานเฮาแล้วก็ไปภาคตะวันออกต่ออีกนะครับ โอเคพี่น้องค่อยๆเก็บนะครับวนเก็บอยู่จังซี่แหละ นะครับ น้องเดี๋ยวติดลองให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ผมเรียบร้อยนะครับ สีเขียวเหนียวซับนะครับ อยู่บ้านโนนเดือนะครับ ผมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตัวนี้ทุกอย่างปกติเบิดใบดานใช้งานได้เบิดนะครับ FC เก่านะครับ ผม กำลังโปรโมทสินค้าให้ลูกค้าใหม่ <laughs> อันนี้คือลูกค้าเก่าคันแรกของหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าใหม่คันที่5คันที่6แล้วนะครับ นี่ครับช่องทางการติดตามนะครับเด้อ นะครับ ถ้าบ่ดีเพิ่นบ่สั่งเฮามาอีกหรอกครับพี่น้องฮอด5 6เครื่องนะครับ แสดงว่าเพิ่นใส่ดีเพิ่นถึงสั่งเฮาต่อนะครับ นะครับว่างหันนะครับ FC ทางจังหวัดกาฬสินธุ์หนองกรุงศรีนะครับ โทรมาสั่ง50แรงไว้เดือนมกรานะครับ ผม เดือนมกรานะครับ L5018 นะครับนะครับวังผมติดตั้งคันนี้แหละครับ FC ทางหนองกรุงศรีนะครับ50แรงสีน้ำเงินสั่งเดือนมกรานะครับ ผม นี่ครับ FC เก่าคันแรกของหมู่บ้าน อันนี้เป็นคันที่6ของหมู่บ้านนะครับ มาติดนะครับสีดำสีน้ำเงินมีเบิดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิโยงให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ผม ถ้าบ่ดีเพิ่นบ่สั่งมาเฮามาเพิ่มหรอกครับ ฮอด5 6เครื่องนะครับบ่ธรรมดานะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านคันว่าหันกะคันที่2บ่พี่น้องคันที่2คันที่3แล้วนะครับ ไปไสอีกละ 36ก็ยกดีนะครับพี่น้อง นะครับ36แรง40แรงก็ติดได้เบิดนะครับ32 28นะครับติดให้เบิดนะครับพี่น้อง สีเขียวเหนียวซับนะครับ
งามงามงาม
เป็นไดไอ้
ครับงามงามงาม
นี่ครับถามไอ้เพิ่งก็ได้นี่ขั้นแรกว่าไอ้ของไอ้นี่
ครับ
ขั้นแรกของหมู่บ้านเล่นบ่
ครับ
นั่นล่ะยกสูงพร้อมนะครับผม ข้อเกษตรสบายเบิดๆนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ
10 ล้อก็ยกถึง
ถึงครับถึงเป็นไหนใส่งานของเขาดีป่ะ
ดีครับ
ที่เขาใส่มาขั้นแรกไหมรุ่นเก่านะ
ดี สุดยอด
ดีป่ะ
ดี
ดีจนได้ หกเครื่องแล้วเนี่ยมันป่ะ
ครับ
เครื่องที่หกกันแหละครับพี่น้อง
คนนิยม
ถ้าพอดีเขาบ่นิยมเขาได้เนาะ
ครับ
นั่นแหละ นะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอะขึ้นอยู่กับ มักไผมักมันหน่อยเนาะอันนี้เขาก็ว่ากันบ่ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ส่วนบุคคลนะครับมักไผมักมันเขาบ่เคยว่ากันนะครับ
ว่า
ยกสูงนะครับผมคุณ
10 ล้อก็ได้ไหม
ได้เบิดนะครับ รถไถนาสาลี10 ล้อรถพ่วงเกษตรได้เบิดแล้วครับ
ครับ
ยกขี่ไก่ยกขอนไม้ยกอันนั้นอันนี้ได้เบิดนะครับ
ดีดีดี
ครับยกเข่าขึ้นลงขึ้นเล่าได้เบิดนะครับแล้วแต่เขาจะเอาไปใส่งานนะครับ
กด
ยกสูงแห้งนะครับผม พอแล้วสุดยอดจอดไว้หันละ สูงอีหลีครับ5 เมตรได้นะครับ ก็จะได้ไปกินข้าวกับต้มปลาพอดีเพิ่นสูบปลาดิแม่นบ่ นั่นแหละเราจะไปกินข้าวกับต้มปลาแล้วก็จะได้กลับโคราชนะครับ นี่ครับ งามๆเลยนะครับสำหรับอูเฮาเฮ็ดให้ติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับบ้านโนนเดือนะครับ เลยอันวัดป่าบ้านตาดมาได้หน่อยเนาะ
ครับ
ไปทางหนองแสงบ่ขึ้นไปทางใด
ไปทางหนองแสงนั่น
ไปทางหนองแสงนะครับนี่ นะครับมาเบิ่งได้นะครับอยู่หลังวัดนี่แหละพี่น้องนะครับหรือว่าอีกโอ้หลายหลายหลายหม่องนะครับมีทุกคุ้มหมดรถ วันมีทุกคุ้มนะครับผมมาติดไว้ เดี๋ยวก็ได้มาอีกครับอุดร นะครับหลาย
สถานของเพิ่นเป็นมาตรฐาน
ครับเดือนมกราก็สิมีของจังหวัดเลยนะครับผม ของอำเภอเชียงคานนะครับ70แรงแล้วก็สิมีของหนองบัวลำพูอีกนะครับหนองบัวลำพูรู้สึกจำบ่ได้ อำเภอสุวรรณคูหาก็แม่นสุวรรณคูหานะครับ หนองบัวลำพูนะครับกะเหลืออยู่นะครับคันหนึ่งที่เต็ม3นะครับเต็มรถตู้ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ก็จังสั่งนะครับของสาย อุดรอีกรอบนึงนะครับพุ่นละเดือนมกราอุดรจังสิได้มาอีกรอบนะครับ เก็บงานไปเลยไปครับไปที่นี่ไปพ้อกันอยู่จังหวัด ไอ้เพชรบูรณ์นะครับอำเภอชนแดนแล้วก็ จังหวัดพิษณุโลก อำเภอ วังทอง แล้วก็วัดโบสถ์บ่พี่น้องแล้วก็เนินมะปรางนะครับเดินในรอบต่อไปหาเครื่องลวดนะครับ โอเคพี่น้องเนาะจังไปพ้อกันนะครับ หลังจากเขาติดตั้งเสร็จก็สิมีต้มปลาคอพอดีเพิ่นอ้ายแล้วอั่น สู่ปลาได้หน่อยเนาะ เดี๋ยวร้อยแก้วนะครับร้อยแก้วนี่ลุงชิ้นนะครับเตรียมพร้อม นี่ เจอหนองคายไม่ต้องห่วงครับของหมักเลยล่ะนี่ เนี่ยถ้ามาหนองคายให้พี่น้องเตรียมไว้เลยนี่ ถ้ามาแถวอุดรนั่น มันหวานดีนะหวานบ่ลุงชิ้นหวานบ่เราหนองคายหวานบ่
มากันนั่น
นี่ต้มปลาคอ นี่ครับแซ่บๆกับบักเหลาเหล็ก บักหยังก็เฮ้ยตัวเจน บักคอกากนะครับพี่น้อง จากคนเบาๆพี่น้องคอกากทันทีเลยนะครับ มันเป็นจังซั่น พูดครับแม่ครัวก็ดีดีใจดีจะดี เจ้าของเฮียน่ะ เดี๋ยวเจอลุงชินแล้วหนาว ลุงชิน แล้วก็คอกากให้กันมันมา <laughs> สู้กับบักคอกากแท้แล้ว อันนี้คือแก้วเดะตาแดง นี่ครับ ครับผม
ผมเด้อ
โอ้ยบ่ซาเดะวันตะกินเหล้านำกันนะ
คันผมเข้านี่ไปแล้วผมข้อกากคือหยังเนี่ย
อ๋อนี่ล่ะแม่มซ้อนกับบ่คือโคราชเด้อพี่น้องเด้อซ้อนอุดร
คันผมเข้านี่ไปแล้ว
ซ้อนอุดรขายาวครับเผยฝรั่งหลายเลยขายาวพี่น้อง
ข้อกากคือหยังนี่คันเข้านี่ไปแล้วผมข้อกาก
นี่บรรยากาศนะครับ เบิดไปเบิดไป มันบ่พอที่จะเจออีขาวเฮาเอาให้อ้ายเราเนี่ย
โอ้ย
นี่ FC เก่าเฮานี่
พอ
นี่เราจะไปยกมันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อ้ายเราไปยกซอยนั่นติดเสร็จแล้วนั่น
โอ้ยเนาะ
จะต้องรับผิดชอบเราเด้อ เจ้าให้เรามานั่งเฝ้าหน่อยเนาะ นี่ นี่ครับบรรยากาศนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จ หาลังเทียก็กลับบ้านเลย หาลังเทียก็กินข้าวนำลูก FC นะครับผม นะครับ แต่ว่าถ้าลาบงัวดูผมก็บ่ค่อยนั่นปานใดพี่น้องเด้อ มันเซ็งนะครับ แต่ป่นปลาป่นหยังไคแน่นะครับ นี่
ว่า
ป่นปลาซุปบักมี่จั่งซั่นคือของมักนะครับ ถ้าเป็นเปาวุ้นจิ้นนะครับ เพิ่นก็สิบ่มักกินซุปบักเขือนะครับเด้อ <laughs> นี่ครับ โอเคพี่น้องเนาะ จั่งไปพ้อกันอยู่อั่นเพชรบูรณ์ต่อเลยนะครับ
อันน้องว่า